อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Samurai Thailand นะครับ ทุกสิ้นเดือนเรามีการจับรางวัลแจกดาบคาตานะหนึ่งเล่ม สำหรับท่านที่ติดตามช่อง Samurai Thailand ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand นะครับ ผมจะมีทันโตะเป็น T สิบ นะครับ จะมีสองทรงนะครับ เป็นทรงใบดาบเป็นยูโนะคุบิสุคุรินะครับ กับเป็นทรงปลายตัดนะครับเนาะ มาทำการรีวิวให้ชมกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทำการตัดทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ส่วนเรื่องสีเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราไปพูดถึง อ่าข้างในร้านกัน โอเคครับ ตามมาดูกันเลย นี่นะครับ นี่เป็นทันโตะนะครับ ทันโตะ T สิบ เนาะที่เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งจะเข้าสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลยนะครับ จะมีอยู่หกแบบนะครับ หกแบบเนาะหกสี นะครับ มีสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับ ใบดาบเป็นเหล็ก T สิบ นะครับ เนาะฮามอนแท้นะครับ ทรงดาบก็จะเป็นยูโนะคุบิสุคุรินะครับ โอเคฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็ สีดำนะครับ เป็นทรงโค้งนะครับ สีดำเป็นผิวส้มนะครับ ครับใบดาบก็เป็นยูโนคุบิสุคุรินะครับ T สิบ ฮามอนแท้นะครับหนึ่งร่องเลือด โอเคฮาบากิทองเหลืองเหมือนกันครับ ก็ สีไม้แก่นะครับ สีไม้แก่ทรงโค้งเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ใบดาบก็เป็นทรงยูโนคุบิสุกุรินะครับ T สิบ ฮามอนแท้เนาะ โอเค ก็จะมีทรงตรงนะครับ ทรงตรงก็จะมี เป็นสีดำด้านนะครับ ผิวส้มเนาะ โอเค ไม่มีตัวขั้นนะครับ ใบดาบเป็นทรง ครับอ่าเป็นทรงปลายตัดนะครับ ทรงปลายตัดเนาะหนึ่งร่องเลือดฮามอนแท้นะครับ สวยงามเลยนะครับ สีไม้อ่อนนะครับ จะมี สีดำกันกระแทกแบบนี้นะครับ สีไม้อ่อนเนาะ สวยงามเลยนะครับ เป็นทรงปลายตัดเหมือนกัน T สิบ ฮามอนแท้ โอเค แบบสุดท้ายก็ จะเป็นสีไม้แก่นะครับสีไม้แก่ทรงตรงนะครับ ครับ ปลายตัดเหมือนกันครับ นะครับ ทันโตะนะครับมาหกแบบนะครับ ตอนนี้เนาะ มาหกแบบประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ตัดให้ดูเลยนะครับผมจะเอาสีไม้แก่ตัวนี้ไปตัดให้ดูเลยเนาะโอเคครับตามไปดูเลย โอเคครับชอบก็รีบทักมาเลยนะครับเนาะเหลือไม่มากแล้วนะครับก็จะมีหกแบบตามที่ผมรีวิวไปเลยนะครับเนาะเป็นเหล็ก T10 นะครับฮามอนแท้นะครับ ก็จะมีสองทรงนะครับทรงยูโนคุบิกับทรงปลายตัดนะครับ อ๋อโอเคใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ ช้านี่อดแน่นอนนะครับผมนะ โอเคครับ